วิษณุพอแล้วขอปิดประตูการเมืองเผยเคยมีคนชวนแต่ติดปัญหาสุขภาพขอพักผ่อนเลี้ยงหลานนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายกล่าวถึงกรณีที่ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยทยอยขนของออกจากห้องทำงานของรองนายกรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ช่วยรวมถึงคณะทำงานของตนก็ได้ทยอยขนของออกเช่นเดียวกันในช่วงบ่ายที่ผ่านมสระอาผู้สื่อข่าวถามว่าเก็บของแบบนี้แล้วไปแน่นอนใช่ไหมนายวิษณุกล่าวว่าอ้าวไปสิครับไปแน่นอนแต่ขนยังไม่หมดต้องคนอีกหลายรอบเมื่อถูกถามว่าหลังจากนี้จะทำอะไรนายวิษณุบอกว่า1อยู่บ้านพักผ่อนข้อที่2เล่นกับหลานด้วยความสุขมากส่วนตัวเคยเว้นแบบนี้มาแล้วหนหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ได้มีความสุขเท่านี้เพราะไม่มีหลานข้อที่3เขียนหนังสือสอนหนังสือและข้อที่4อาจเข้าไปเป็นประธานกรรมการบริษัทต่างๆเพื่อจะมีรายได้โพขณะที่ตอนนี้ก็ยังเป็นกฤษฎีกาและราชบัณฑิตอยู่เมื่อถูกถามว่าแล้วงานทางการเมืองจบแล้วหรือยังนายวิษณุตอบทันทีว่าไม่มีอะไรทำจบแล้วแต่ส่วนตัวก็คิดแบบนี้ตั้งปี 2549 แต่อีก8 ปีถัดมาก็มีเหตุให้ตนกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีเหตุให้กลับมาแล้วเพราะตนเองมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วยใครมาชวนที่ไหนผมจะเปิดพุงที่ต้องรักษาอาการป่วยจากการฟอกไตให้ดูทันทีส่วนหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วจะส่งมอบงานด้านกฎหมายให้หรือไม่นั้นนายวิษณุตอบว่าไม่มีแล้วผมจะส่งมอบให้ใครไม่รู้ว่าคณะรัฐมนตรีใหม่จะแถลงนโยบายในตอนนั้นตนก็พ้นจากวาระไปแล้วแถลงนโยบายเสร็จก็จะต้องประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งตอนนั้นตนเองก็จะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วโดยการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะเป็นการแบ่งงานเพราะว่าการแบ่งงานก็เป็นการบริหารราชการแผ่นดินชนิดหนึ่งตอนนั้นก็คงไม่ได้อยู่มอบแล้วไม่มีอะไรจะมอบแล้วหลังจากนี้รองนายกรัฐมนตรีใหม่ก็มาดูสถานที่ทำงานเลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาห้องไหนส่วนรถหลวงหรือรถประจำตำแหน่งตนจะส่งมอบให้ในวันสุดท้ายหลังหมดวาระตอนนี้ยังไม่หมดวาระจึงขอใช้รถหลวงก่อน เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าครั้งนี้จะเป็นการปิดประตูทางการเมืองเลยหรือไม่ รองนายกรัฐมนตรีวิษณุกล่าวว่าใช่ครับ พร้อมแซวผู้สื่อข่าวถามกลับว่าคุณจะเอาผมไปสาบานที่ไหนเดี๋ยวผมเปิดพุงโชว์ฟอกไต เพราะที่ผ่านมาเคยมีคนมาทาบทามโดยพูดทีเล่นทีจริง ตนก็ได้ชี้แจงเรื่องสุขภาพและได้เปิดเรื่องพุงโชว์ไปแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามย้ำว่าคนที่มาชวนใช่เพื่อไทยหรือไม่ รองนายกวิษณุปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าวโดยบอกเองว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจ